เล่นเซ็นทรัลครับ ได้นี้มาครับกระเป๋าผ้าของ เจ้าเก่าครับ หมีน้อยนี่นะครับ Beverly Hills Polo Club ครับเขาลดราคาเหลือ 99 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองแกะ unbox ดูนะครับ ว่าจะสวยน่ารักขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ คือเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบ แบบเป็นผ้าแบบผ้าดิบอะ เพราะว่ามันเหมือนกับ อันนี้ผ้าดิบหรือเปล่า ก็ดูแล้วก็คล้ายๆผ้าไม่ใช่ผ้าดิบ โดยซะทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแข็ง มากกว่าผ้าดิบทั่วไปที่เราเคยเห็นนะครับ นี่ขนาดนะครับ ดูมือครับ ใหญ่กำลังพอดีเลยครับ เหมาะสำหรับแบบไปซื้อของ ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเซเว่นอะไรอย่างนี้ก็เอาเข้าไปได้ครับ มันก็น่ารักราคา 99 บาท แต่ว่ามันแบรนด์เนมนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ Beverly Hills Polo Club นะครับ ซึ่ง ผมก็เริ่มมีเสื้อของยี่ห้อนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ มี ผ้าเช็ดตัวอีกผืนหนึ่งอ่ะก็ซื้อได้เพราะว่าช่วงนี้เขาลดราคาครับ จากเท่าไหร่ไม่รู้ราคาที่เขาตั้งไว้มันจะแพงมากครับ แต่อ๋อ990 เหลือ 99 บาท ก็ลองคิดดูนะครับ ว่ามันถูกลงขนาดไหนนะครับ ลองดูครับ ตามเซ็นทรัลหรือซีคอนอะไรพวกนี้ครับ จะมีขายยี่ห้อนี้นะครับ